ไม่รู้ครับเรียกว่า
ละครับ
แฮมนะครับ
ก็
นี่ครับ
ขอกราบสวัสดีนะครับ
ร่างกายเป็นออกกำลังกายครับบอกกีเพื่อนออกกำลังกายครับ
เขา
นี่ เราเท่
<laughs> หล่อเท่
โอเคเรามาที่รถกัน
อาจจะติดป้ายออกแป๊บ
เอาอ๋อแหลก
ไป เอาอุปกรณ์ก็เต็ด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 ็
ก็แหลกแหลกนิดๆนะเนี่ย แล้วก ในแบบนี้นะครับ
เกมนี้มีเสียงเพลงหรือเปล่านะ
ไม่มีแบบนี้จะมีเก้าอี้อาถรรพ์ด้วยนะครับ
เย่
เอ้ย ไม่ใช่ เรียกว่าชิงช้าอาถรรพ์ มันสามารถทำเองได้
เต็ดเต็ดเต็ด
เราจะ
ก็พฤติกรรมที่ผมทำเนี่ยนี้อาจ
ตกรถแล้ว
ห้ามเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ
อีกกับนี้
ห้ามเลียนแบบ
ทำไม ตีแสไพล้อผิดเหรอ
ขับรถมั่วซั่วขับรถใส่เขาเนี่ยอย่าไปเลียนแบบนะครับ
ทำไมอ่ะเวลา สถานที่ที่เกี่ยวกับการที่เรานั่งวะ นี่ครับ เราก็คือนักดนตรีประจำที่นะครับ
นอนขับรถอย่างเงี้ยอย่าไปขับตามในชีวิตจริงนะครับ
ทุกคนอาจจะได้ฟังเสียงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ขับชนนู่นชนนี่
ผมจะเปิดไปเรื่อยๆกับการขับรถแบบนี้นะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ เงินครับ เสียเงินเพราะว่าต้องซ่อมรถเนี่ยแหละ
เดี๋ยวแนะนำนะ
ไปวิบากมาก
ติดลิขสิทธิ์ปะ
ๆไม่ติดหรอก ก็ได้ เย่
ที่รถมันมีแปะอยู่แล้ว
ยืนสบายกายแต่ดันใส่เสื้อ FBI
คืองงมากเบอร์คามินอลไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ปืดไปแล้วแจ้ไม่เสร็จแล้วอ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวก่อน นี่คือรถที่ปรารถนา
ฮิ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  นอนแน่นอน เก็บ
ดูดีแล้วก็จำไว้ด้วยนะครับ
แล้วขวานออก โป๊ะ
เดี๋ยว
ไป ป้า ไม่มีอะไรเลยนี่หว่า ไปแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
โว้ยไม่ได้ดีกีตาร์ อย่ามาติดลิขสิทธิ์ไปละพันไป แล้วจะ
จะขับรถตามเขานะครับถือว่าคนติดช่องเราจะไม่ติดคนเดียวนะครับ จะปล่อยให้ช่องฝ่ายตรงข้ามติดไปด้วยนะครับเราจะไม่ให้ช่องเราติดคนเดียว เฮ้
ไปแล้ว
การระเบิดชั่วร้าย มาด้วย
ผมว่าเขาน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกนะเนี่ย
ต้องใช้ไม้ตายเด็ด มอเตอร์ไซค์เร็วสุด เขาจะไปแล้ว มอเตอร์ไซค์ช้าช้า ขับรถเร็ว
เอาล่ะงั้นผมจะนั่งมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดไปนะครับ รอแป๊บรอแป๊บ
ไม่ได้มอเตอร์ไซค์เราต้องเร็วที่สุดหมา นี่เราจะขึ้นมาแล้วก็เล่นดนตรี ให้ช่องเขาติดด้วย
นี่มอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุด
เร็วเร็วเจ้าหมาเร็วเจ้าหมา รอด้วย รอด้วย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
สกูตเตอร์หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
สกูตเตอร์หรือเปล่า
เออใช่สกูตเตอร์ยานพาหนะที่เร็วที่สุด
โลก
อย่าตามมา ไปแล้ว อ่า อ่า อ่า
ฮ่า ทำไมดูคุ้นๆ
โดดออกกระเป๋าอันนี้ไปแล้วไปแล้ว
หน้าเดียวกันเลยนี่หว่า เหมือนกันเด๊ะ
โอ้เยี่ยม เดี๋ยวนะแล้วทำไมคอบิดได้ขนาดนั้นเนี่ย
หน้าเหมือนกันไป
แน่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 
ฮะ เกมนี้บาง
ท่านผู้ชมครับ
มันจะมีแอนิเมชันด้วย
ฮะ คืออย่าทำอย่างนี้จริงๆนะอย่าทำมันอย่างเงี้ย อาจจะเคสได้
ครับเราจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พาไป อ่ะเอาไปเลย
ว้าว
ไม่รู้เพลงนี้
ว้าวนี่คือการเล่นเกมสุดสมจริง
หรอ โอ้ธนาคารปิดธนาคารปิดแล้ว ธนาคารปิดแล้วเราจะไปไอที โอ้ได้แล้ว ดูดิ
โอ้ย
ช่วยด้วย
อู้อู้อู้
เล่นดนตรีดูดิ
โอ้ ผีเนี่ย คนหรือผีเนี่ยถามจริง
ช้าเร็วมากอะไร
โอ้ยไปละ
ใช้รถที่มันจะช้าดิ นี่
ไปแล
การขับรถแบบนี้ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับ
้ว
เพราะนอกจากจะทำให้เราต้องเสียค่าซ่อมรถหรือไม่ยังโอกาสเกิดอุบัติเหตุเยอะมากเลย
เอาเราเลียนแบบนะอันนี้เราขับเอาฮา
ง่ายคือชนแล้วเจอตกมอไซค์ นั่นไงขับมอไซค์ด้วยเขาไปไหนเอ่ย
ปื้อ
<laughs> ขับในช่องแคบไม่ควรลอกเลียนแบบ นี่
โอ้ย
เพลงนี้
โน
นี่ เราคือผี
เราวิ่งเร็วกว่า
เราคือผีกระโดดสองล้อ
เราวิ่งเร็วกว่าเราวิ่งเร็วกว่า ว้า
การหาที่รวดเร็ว หันหลังกลับมาดูดิ การหาที่รวดเร็ว
ทางกระดิ่งอะ
ไอ้รักการ
ทีนี้ทางกระดิ่งนะ
หยุดหยุด
เด็ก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 
หยุดหน่อย ปิดเพลงปิดลิขสิทธิ์แล้ว แล้วก็ ล็อกก่อน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
การทำ CPR การทำ CPR ที่เร็วที่สุดในโลก
โอ้ ย โอ้ไม่ต้องแล้วนะ
จงจำไว้
อย่า
ตลอดไป
ไปละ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 
จำไว้
อะไรล่ะล่ะ
ลองมาดูดิ แต่ละท่าโห รับไม่ได้ นี่แหละท่าที่ดูดีที่สุด เราจะไล่ตามสเก็ตบอร์ดไปนะครับ
อ๋อสำหรับอันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะ
โอเคครับถึงเราจะไม่ได้เล่นอะไรบ้างนะครับ
คือสรุปก็คือ คลิปนี้ ไม่มี อย่าง
ลืมบอกนะ
ขับรถวนไปวนมาเฉยบรายครับ
ผม